ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Outlaws of Thunder Junction Play Booster นะครับ
Oh, yeah.
อ่า วันนี้น้องชิวไม่อยู่นะ ผมก็เลยมาเปิดเองเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าซองนี้จะมีอะไรดีๆบ้างไหม ซองที่แล้วเกลือนะ ลองเช็คดูแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่าหาข้อมูลมาทั้งหมดนะว่าใบไหนมีราคานะ เดี๋ยวมาดูกัน เออแต่ขอฟอยล์สวยๆดีๆหน่อยเฮ้ย
Let's go!
มา มันต้องเปิดจากหลังไปหน้านะอันนี้เดี๋ยวก่อนอ่าโอเคอาชึบอาชึบอุ๊ยใบอะไรอ่ะอ่าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะ อุ๊ยอ้าวเห็นอะไรแวบๆแล้วนะ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวก่อนไม่มี promo เหรอเออ เมื่อกี้ฟอยล์โผล่มามาหน่อยหนึ่งแล้วนะ เออ อันนี้เป็นอะไรอะพล็อตอ่าการ์ดโทเค็นนะ เอ้ยการ์ดโทเค็นนี้สวยนะ อืม โอเค โอเคอ่ะเปิดจากหลังไปหน้าก่อนนะ อ่า โอเค นี่นี่นี่ชูอ่า ดูอีกดูอีกใบนี้อะไร อืม Giant Beaver เนี่ย Reckless Lucky คืออะไรอ่ะ Razzle Dazzle นะ อืม อืม นี่ก็จะเป็นพวกการ์ด common กันนะ แต่เมื่อกี้เห็นฟอยล์แวบๆแล้ว <laughs> เห็นฟอยล์แวบๆเป็น foil land นะ เออแต่ดูกันว่าเป็น land แบบไหนนะ อ่า อันนี้ uncom ออกแล้วนะ เออวันนี้จะได้การ์ดแพงๆบ้างไหมเนี่ยจะมาลุ้นกันนะ อืม โอเค โอเค อืม อ่า อันนี้ rare ออกแล้ว เออ ไม่รู้มีราคาไหมนะ เฮ้ย mythic ออก หวังว่าใบนี้จะมีราคานะ หวังว่าใบนี้จะมีราคานะ เฮ้ย mythic ออก mythic ออก อ่า และอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ rare ออก rare แบบ art สวยๆด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวลองไปเช็คนะ เดี๋ยวลองไปเช็คนะ อ่า และอ๋อยังยังยังโอ้ อันนี้เป็น foil common นะ โอ้ มีฟอยล์สองใบนะเนี่ย แปลว่ามีฟอยล์สองใบนะเนี่ยชุดเนี้ย เพราะว่าอันนี้เป็น Foil land อืมมีมีโอกาสที่ดีนะ ถือว่าถือว่าซองนี้อาจจะมีโอกาสที่ดีอยู่นะ เพราะว่าได้ foil land สองใบ อ่า foil land ได้ foil land หนึ่งใบกับ foil common หนึ่งใบและได้อันนี้ที่ว่าเป็น เป็น art นะ อ่า เป็น rare art หน่อยนะ กับอันนี้ด้วย และอันนี้ด้วย <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีราคาบ้างหรือเปล่านะในแต่ละใบที่เรามีนะครับ อ่า โอเคครับ หากใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ